โอเคยอมแล้วตัวเล็กยอมแล้ว7-6สูสีสูสี ครับวันนี้เป็นไงครับ
เป็นไงเมื่อคืน 4-0 เป็นไงบ้างครับ
ชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
โตครับ
ชื่อโต เชียร์เด็กโอ้โหดูเสื้อหน้าเชียร์หงเชียร์แมนยูแต่ใส่เสื้อหงอ๋อเชียร์ลิเวอร์พูล
ใครในดวงใจมีนักเตะดวงใจไหม
นักเตะดวงใจครับ ชื่อครับ
ชื่อ อะไรบอก
โอ้ย แมนยูที่แรชฟอร์ดโอ้โหเล่นมุกนะเนี่ย
เชียร์ต้า
เชียร์ซ่าโอ้ยโอเคครับขอบคุณมากครับน้องโอเคครับ ถ้าอยากดูคลิปเดี๋ยวไปดูใน YouTube นะมาอีกไหมเนี่ย โอเคโอเค เป็นไงนัดวันนี้
เจอขาเด็กของโดไหม
แผน
กูเล่น
ไม่คือแบบบอลอังกฤษก็แล้วบอลสเปนก็แล้ว
ผมไม่ได้เรื่องเลยนะ
กูเล่นตั้งนานกูไม่เหนื่อยกูไม่เหนื่อยบอลสเปนเลย
ผมเข้าระบบสเปนไม่ได้หวังจะอังกฤษอย่างเดียวเลย
กูเข้าระบบได้แต่กูเหนื่อย ปอด
โอเคโอเค
มันเหมือนแบบวิ่งได้สักพักอะ แล้วก็หมดแล้ว
โอ้ยดูคาเพกแล้วสงสารโด้งเมืองไทยมากเลย
ดีได้เอาโดออกก่อนไม่งั้นบอลนี้บอลสเปนตายละ
รู้ว่าโดนด่ายับว่ามันสเปนนะ
ออกเอาโดออกเล่นบอลสเปนได้เลย
อะไรอ่ะ โยนทิ้งไปแล้ว
ไหนไหนไหน
ทำไมอ่ะทิ้งไปแล้ว โดปิดคลิปหน่อยปิดคลิปหน่อยบอก FC หน่อย
ครับ
วันนี้เป็นไงสนุกไหม
ก็สนุกครับตอนนี้ก็มาน้องมันขอ มาซ้อมด้วย
โอ้ยลงกระถาด้วยนี่ต้องปิดคลิปแล้วมันจะติดตลกอีก น้องมาขอซ้อมด้วยก็เลยได้มีคอนเทนต์นี้ใช่ไหม
น้องมาขอ ได้มีคอนเทนต์นี้ครับ
แล้วก็ได้เจ็บครั้งนี้ด้วย
ครับแล้วก็ได้เก็บครั้งนี้ครับ
อนาคต